ไปอาบน้ำก่อน แล้วเจอกัน Morning Coffee หนึ่งจ้า กันใน can't live without coffee นะฮะ This is a fact, but most of you guys know about this, right? <laughs> ทำไมอยู่ดีๆก็สลับพูดอิงเฉยเลย เป็นคนผมแห้งช้ามากๆ เพราะเป็นคนผมหนาแบบหนาหนาก็ แต่จะไม่ไว้แบบให้มันแห้งเองอย่างนี้หรอก เดี๋ยวมีไดร์ผม แต่ว่าขอจัดการอะไรเกี่ยวกับหน้าให้เสร็จก่อน เพราะว่าเมื่อกี้โกนหนวดมาด้วย มันก็จะแบบมีความแสบๆนิดนึง ก็คือลง skincare routine แหละก็คือตัวนี้ น่าจะใช้พอแค่ถึงครั้งเนี้ยแล้วคือหมดขวดแล้ว ทำคลิป empty ดีไหมนะแบบอะไรที่เราใช้จนหมดแล้ว เราคิดว่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย เราเห็นหลายๆคนเริ่มทำแล้วอะแบบ คุณแม่โมเมหนึ่งเงี้ยคือถ้าใครติดตามเราหรือเป็นเพื่อนสนิทเราหรือรู้จักเราอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างรู้ว่า ชีแม่ Daily Sharing ของเรานะฮะก็คือคือเป็นไอดอลในการแบบเข้ามาในวงการนี้ในหลาย ๆ เรื่อง แต่ถ้าเป็นเรื่อง skincare ตอนนี้ก็ จะมีอีกช่องหนึ่งที่ตามอยู่ก็คือจะมีช่องของคุณอิงนะฮะ อืม ยอมรับว่าแรก ๆ ไม่ชอบการจั่วหัวคลิปของเขา เพราะว่ามันเป็น clickbait พอสมควรแล้วมันคำมันค่อนข้าง negative อะสำหรับเรานะ ในฐานะที่ต้อง work ด้วยกันกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ แต่พอมาดูคอนเทนต์เขาจริง ๆ แบบเปิดใจก็ดูอะก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมันคือ fact เฮ้ยแต่หน้าเดี๋ยวนี้แบบค่อนข้างโอเค สิวเสิวไม่ค่อยมีมาก คือจริง ๆ ก็มีสิวบ้างแหละ แต่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับสิวในรูปแบบของเรา ซึ่งเดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกดีกว่า Skincare routine ตอนเช้าเราจะไม่เยอะเลย แบบไม่เยอะอะไม่เยอะจริงๆอะจะมีแค่ essence แล้วก็มีเอ่อมีแค่ pre serum แล้วก็ลงกันแดดเลย คือด้วยความที่จะแต่งหน้าต่อด้วย คือจริงๆ ตอนเช้าเป็นคนที่ไม่ชอบมีอะไรแบบมาเหนอะๆบนหน้าเยอะๆครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราขึ้นตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเรานะ น้องคนนี้จะหมดแล้วและเขา discontinue ไปแล้วทุกคน ถ้าใครมีตัวตายตัวแทนของน้องคนนี้ คอมเมนต์แชร์กันหน่อยกำลังหาดูว่ามีปลั๊กไหนว่างบ้าง ถ้ามีจะได้แบบเสียบได้กับผม มีกระจกอยู่ตรงนี้หนึ่งบานแหละ แต่ก็ยังจะใช้กล้องหน้าแทนกระจกอยู่ดี อืม ทรงผมทรงกันตายเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะลงรองพื้นเดี๋ยวลง primer ก่อน หน้าตาดูไม่เหมือน primer หน้าตาดูเหมือนเป็น cushion ตลับใหญ่ๆ นี่คืออ่า Paringo Goodbye Oil Primer Pack นะฮะ อันนี้คือเจอมาจาก Makeup Artist เกาหลีหลายๆคนใช้ แล้วก็เจอการยิง ad จากทางแบรนด์เองด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันดูน่าใช้เพราะว่ามันเป็น primer ที่อยู่ในรูปแบบแพ็คที่มันพกไประหว่างวันได้สรรพคุณเขาบอกว่าคือมันเป็น primer ที่ลงก่อนแต่งหน้าก็ได้หรือพอลงหลังแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับคือซับความมันระหว่างวันได้แต่ว่าเราไม่ชอบหมายถึงว่าเราอ่ะไม่อยากจะใช้มันในรูปแบบตัวซับมันระหว่างวัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าณอากาศบ้านเราเนี่ยครับการใช้แป้งหรือการใช้กระดาษซับมันอ่ะน่าจะตอบโจทย์กว่าเนี่ยพอเราลงไปเนี่ยเสร็จแล้วใช่ป่ะเนี่ยความมันที่เกิดขึ้นจากกันแดดอ่ะหายไปหมดเลย แต่ใดๆก็คือให้เขาได้มีเวลาเซ็ตตัวบนผิวหน้าประมาณหนึ่งก่อนนะ ขึ้นขวดใหม่แล้ว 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 จากที่เรา work กันกับ Maybelline ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังเป็นสูตรเก่าอยู่ที่เขายังไม่ได้ปรับในเรื่องของ With Clay เข้ามาที่จะช่วยในเรื่องของความมันส่วนเกินบนใบหน้า เราจะเป็นคนชอบใช้แปรงรองพื้นในการลงรองพื้นก่อนแล้วค่อยมาเกลี่ยๆเขาให้มันแบบ นวลนีไปกับหน้าในการใช้ฟองน้ำทีหลัง แต่ว่าเอาจริงๆก็คือแต่ก่อนก็ใช้แค่แปรงอย่างเดียวแหละเพราะว่าไม่ได้ซื้อฟองน้ำมา ฟองน้ำที่ได้วันนี้ก็คือแถมมาจาก Maybelline นะฮะ ขอบคุณ Maybelline New York ขอบคุณบ้าน L'Oreal นะฮะ เราจะชอบ dot รองพื้นไว้บนหน้าก่อน แบบนี้ แต่ว่าเท่าที่เห็นอะทุกคนจะไม่เห็นว่าเรา dot ตรง บริเวณตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ที่เหลือที่อยู่บนแป้งอะ คือเกลี่ยเอาอีกทีนึง คือมีความรู้สึกว่า สองสองศูนย์ ก็เริ่มจะเข้มไปสำหรับหน้าเราตอนนี้แล้วอะจากที่ สองสองศูนย์ มันพอดีมากเลย แต่ว่าก็แต่งหน้าผู้ชายเนาะมันจะมาสว่างแบบสว่างโล่งโจ้งมากก็ไม่ได้อะเพราะว่ามันจะไม่เนียน จริงๆอะเรายังรู้สึกว่าเรายังใช้คอนซีลเลอร์เบอร์ที่สว่างกว่านี้หน่อยนึงใน การเน้นแต่ละจุดที่เราอยากให้หน้ามันดูสว่างขึ้นได้ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ foundation เท่ากับรองพื้น รองพื้นเท่ากับทำให้สีหน้าทั้งหน้าเท่ากัน เท่ากับว่าก็ต้องดูว่าพื้นผิวหน้าของเราอะถ้าใช้สีไหนทั้งหน้าแล้วมันจะดูโอเคสุด บางจุดมันดูแบบอาจจะหม่นไป ก็ค่อยใช้คอนซีลเลอร์เบอร์ที่สว่างกว่าในการเพิ่มให้มิติตรงนั้นนะครับ มันดูเนียนนีสมจริงมากขึ้น ไม่แนะนำให้ใช้รองพื้นที่สว่างกว่าสีผิว หนึ่งเฉดสองเฉดหรืออะไรก็ตามทั่วทั้งหน้าไม่โอเค อ่ะจากที่เราบอกนะว่าเมื่อกี้เราอยากได้ความสว่างบนใบหน้าเพิ่มเติมบ้างในบางจุดเราก็จะใช้ น้องจิ๋ว Fit Me เบอร์ ยี่สิบ ที่ได้แถมมานะครับ ปกติเราใช้คอนซีลเลอร์ Fit Me เบอร์ ยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบห้า แถมมาเหมือนกันในไซส์นี้ เราเลยพกไว้ในกระเป๋า makeup bag ที่เออเราพกไว้ทุกวัน แต้มแต่น้อยค่ะ เริ่มจากน้อยๆก่อน ช่วงตรงเนี้ยเราไม่ค่อยแต่งอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องใส่หน้ากากปิดอยู่ดี ก็เลยจะไม่ได้ไปยุ่งยากอะไรกับมันนะฮะ คอนซีลเลอร์ใต้ตาเนี่ย อันนี้ก็ไม่แนะนำว่าให้ dot ทิ้งค้างไว้แล้วค่อยเกลี่ยนะ ไม่ได้จำเป็นเหมือนแบบคอนซีลเลอร์สิว ช่วงตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์เบอร์ยี่สิบเพิ่มอะครับ มันก็จะมีความแบบ สว่างเพิ่มขึ้นหน่อยนึง นวลนี้นวลนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำไข่ที่ได้แถมมากับตอนซื้อ เบเวอรี่ทุกสิ่งอย่างนะฮะ คือเป็นการแบบแต้ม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 ให้บางจุดอะครับ ที่มันอาจจะยังมีรอยแปรงรอยขนแปรงอยู่อะมันเนียน เราจะไม่โฟกัสกับพวกเรื่องแบบรอยสิวจุกๆจิกๆตรงนี้แล้วนะ เพราะว่านี่คือแบบ this is a everyday makeup that I don't need to cover it all ใดๆอะเราก็ยังรู้สึกว่างานแป้งคุมมันก็สำคัญ เราเลยจะใช้ตัวนี้ฮะ Eclipse Air Fit Powder Pack อันนี้คือเทคนิคการ bake ก็แหละ เพราะว่าจุดที่เราจะมันมากๆบนหน้ามันจะมีตรงนี้ bake เขาก่อน ส่วนที่เหลือเราจะใช้แบบแปรงปัดๆเอา ก็คือจริงๆก็คือใช้แปรงปัดๆจากส่วนที่ เหลือบนใบหน้าตรงนี้ครับ ปัดๆเกลี่ยๆเขาเข้าไป Let le perfect อยู่บ้านช่วงนี้เอื่อยไหมชีวิตแบบ คือชีวิตมันค่อนข้างวนลูปอยู่กับว่าเออตื่นมาก็ต้องเช็คอินเข้างานทำงานกินข้าวออกงานอาบน้ำนอนไม่ได้มีอะไรแบบจรรโลงใจหรือแบบต้องไปเจอใครอะไรเงี้ยหาความสุขในชีวิตเพิ่มเติมจากการอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้คือเราออกนอกบ้านกันไม่ค่อยได้ถูกไหมเอาจริงๆเราว่าเนี่ยการที่เราจะออกจากบ้านตอนนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราจรรโลงใจมากขึ้นนิดหนึ่งจากการที่ว่าต้องอยู่บ้านทำงานเฉยๆถึงแม้ว่า ออกนอกบ้านตอนนี้จะเสี่ยงมากก็ตามแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่มีอะไรกินเพราะว่าตอนเนี้ยเอาที่เหลือมาเกลี่ยๆตรงกระบอกตานะฮะให้ตรงนี้ดูมีมิติหน่อยนึง วันนี้อย่างที่บอกไม่เขียนคิ้วไม่เขียนคิ้วไม่เขียนคิ้วแล้วพอแล้วจบที่ปากได้แล้วทุกคนเลือกไม่ถูกอันนึงมีสีอันนึงไม่มีสี มีสีหน่อยแล้วกันเนาะปัญหาที่เราเจอกับลิปตัวเนี้ยครับคือหมุนแล้วอะหมุนขึ้นแล้วอะหมุนลงไม่ได้คือหมุนแล้วเขาไม่ลง เราจะต้องใช้ปากดันเขาลงเนี้ย ใช้ปากดันก็ไม่ลงว่ะต้องใช้นิ้วจริงจังมากดูแบบ lively ขึ้นมาทันทีทันใดทันควัน น้ำหอมกันตายสำหรับเราในช่วงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปข้างนอกกัน ไปข้างนอกกันดีกว่าไปซื้อของกันดีกว่า ออกจากบ้านเพื่อไม่ได้มาทำงานรอบแรกในไม่รู้กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มากับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เอาจริงปะคลิปทำจมูกยังตัดไม่เสร็จเลย
โอ้ย โคตรนานเลยกี่เดือนแล้วเนี่ย
เจ็ดแปดเดือน
ก็ตอนนี้ก็น่าจะถกเอ่อ after ให้ดูไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ข้างนอก
คือใส่หน้ากากกันทั้งคู่ไม่สามารถถกออกมาดูได้
ก็กลัวว่าข้างนอก
นะฮะ
ก็คือฟิวเจอร์ตอนนี้ล้างเลย
หลังแบบ The fuck? คือน่ากลัวมาก สภาพตอนนี้คือน่ากลัวมาก เข้ามาข้างในห้างแล้วนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศห้างน่ากลัวมาก คือตอนนี้ฟิวเจอร์เขาเหมือนเปิดไว้เพื่อสองอย่างเนาะคือเหมือนขายของปกติ
อ่าแล้วก็มีฉีดซีโนฟาร์มวัคซีนโซนรังสิตก็สามารถลงทะเบียนได้
อืม แต่ก็ซีโนฟาร์มก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าต้องเสียตังค์ คือไม่รู้ดิ เราต้องเสียตังค์เพื่อวัคซีนจริงๆหรอวะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าภาษีอะเราก็จ่าย
ไม่ควรนะ จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะ
เออ แล้วคือจะบอกว่าทุกคนในประเทศได้เสียภาษีกันหมดนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันมีสิ่งที่เรียกว่าแวตในทุกๆการซื้อสินค้าอยู่แล้ว
อ่ะดูดิ
สุดท้ายยังไงคนเราก็ได้เสียภาษีกันหมดครับ
ใช่
แล้วทำไมการที่เราทุกคนในประเทศไทยต้องเสียภาษีแต่ไม่ได้แบบเข้าถึงสิ่งที่มันควรจะเข้าถึงได้ในเวลานี้งงไหมห้างร้างอะทุกคนแบบ ไม่เคยเจอภาพแบบนี้มาก่อน
อย่างง่าย
<sighs> น่ากลัว ความผีคือ เราต้องอ้อม
เออเดินอ้อมจากหน้าห้างมาหลังห้างซึ่งระยะทางก็คือไม่ใช่ใกล้ๆเลย
และไม่สามารถเดินจากในห้างผ่ากลางได้ ต้องเดินออกมาข้างนอกห้างและเดินอ้อม ถึงขนาดต้องขึ้นว่า record outdoor walk เลยนะฮะ เพราะว่าจากที่เราเดินเมื่อกี้ก็คือแบบอ้อมโลกมากอีดอกไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก มาซื้อวัตถุดิบทางแกงกะหรี่อีกรอบนะฮะ คนนั้นบ่นอะไร
ไม่ไหว
คนนั้นบ่นอะไร
ไม่ไหวแล้ว
บ่นอะไรอ่ะ
ร้อน
<laughs>
ดีชี
ขอบคุณที่โลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าหมูสไลด์นะฮะ ถึงแม้ว่าราคาจะแอบ ประมาณนึงก็ตามแต่ก็เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตเราประมาณหนึ่งจนถึงอย่างมากเลยแหละ เรามาถึงจุดนี้ได้ไงฮะ จุดที่ ซื้อทุกอย่างเต็มตะกร้า เต็มรถเข็น เต็ม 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 แต่ตะกร้าแถมด้วย เฮ้ คือใจจริงว่าจะซื้อแบบเจลล้างมือแหละ แต่ว่าเจลล้างมือที่ซื้อประจำอะคือเราซื้อกับมาซึโมโตะคิโยชิ ซึ่งปิด รายนั้นซื้ออะไรอะ
ฮะดูนี่เฉยมันน่าสนใจดี
เมคอัพของเราวันนี้ติดทนนะฮะ ติดทนในระดับหนึ่งแหละ คิดเงินไหม คิดเงินเสร็จจากบิ๊กซีแล้วไปท็อปกันต่อ
ต่อต่อต่อ
จะได้ซื้อก้อนแกงกะหรี่กับเนื้อวัว แล้วก็กลับบ้านสักที เย้ สภาพความเสียหายทั้งหมดนะฮะ แค่จาก บิ๊กซีตรงนี้ก็คือ สองพันหกร้อยแล้วด้วยที่ว่าตอนนี้คือมันฝากของไม่ได้เพราะของมันเยอะแล้วเราจะต้องไปท็อปต่อก็เลย เป็นแผนว่าเดี๋ยวแยกกันไปนี่ไปท็อปเองแล้วก็เดี๋ยว ให้ชนิดาเฝ้าของอยู่นะฮะ ทุกคนพอมาลุยเดี่ยวในท็อปส์ก็เห็นว่าทุกคนในท็อปส์มีถุงมือกันหมดเลย เขาไปเอามาจากตรงไหนอ่ะ เราค่อยไปถามเนาะ แต่ตอนนี้คือไม่กล้าหยิบอะไรมาเลยพอเห็นว่าเขามีถุงมือกันหมดเลย มีถุงมือแล้วนะฮะหนึ่งกับ ก้อนแกงกะหรี่และเกี๊ยวซ่า แกงกะหรี่มาไม่ทันก้อนอันเก่าที่เคยใช้ หมดแล้วนะฮะก็เลยต้องเอาอันที่เป็นเผ็ดน้อยไปใช้ก่อนแล้วก็เลยซื้อพริกป่นแบบป่นจริงๆอ่ะมาใส่เพิ่มเอาทีหลัง กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะ หมดเงินไปกับค่าซื้อของทุกอย่างตรงนั้นรวมกัน สามพัน สามพันกว่า แล้วก็เข้ามาในบ้านนี้แล้ว เวลาออกจากบ้านนานๆ ต้องอาบน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อน ไป อาบน้ำเสร็จแล้ว ทำกับข้าวแล้วหนึ่ง แกงกะหรี่อีกแล้วจ้า แกงกะหรี่บ่อยมาก แบบแกงกะหรี่ lover แต่รอบนี้คือไม่มีแครอทก็เลยเป็นแกงกะหรี่หอมใหญ่มันฝรั่ง แล้วก็ใส่หมูสไลด์ หมูชาบูลวก อร่อยแน่ เพราะว่ารอบนี้ใส่พริกป่นเพิ่มไปน่าจะประมาณสองช้อนโต๊ะ สองถึงสาม เพราะว่าเหมือนพริกป่นที่ได้อะมันไม่ได้เป็นพริกป่นที่เผ็ดขนาดนั้น อิตาดากิมัส แปลกๆปะ ก็คือตอนเนี้ย คือนั่งตัดต่อคลิปตัวเองที่เพิ่งตัดต่อไปเมื่อเช้า และเป็นคลิปที่ทุกคนก็กำลังนั่งดูกันตอนนี้อยู่นั่นแหละฮะ ตลก แต่ก่อนจะเข้านอนเนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า nighttime routine โดยปกติก่อนเนาะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือ daytime ของกันอเนกอะเมื่อเทียบกันกับ nighttime แล้วอะ nighttime จะขั้นตอนเยอะและซับซ้อนกว่ากันมากๆ เดี๋ยวจะเริ่มจากโทนเนอร์ก่อน ใกล้หมดแล้ว แต่คิดว่าจะซื้อยี่ห้ออื่นมาใช้ต่อบ้าง ก็เบื่อ มีความเบื่อ เพิ่งสั่ง Neatly ไปครับ เพราะว่าเราเห็นแพดเขาค่อนข้างใหญ่สะใจดี เราจะชอบเอาเขามาแนบหน้าไว้ให้มันเหมือนมันเป็นมาสก์อันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยขัดสครับมันไป ดูดิ ดูความสกปรกโสมมตรงนั้นดิ ปาดไปถึงแบบใต้คอตรงนี้ที่คิดว่าเมคอัพจะไหลเยิ้มด้วยอะช่วงเนี้ยเรามีการเพิ่มตัว ตัวนี้ครับ บี เอช เอ เข้ามาใน routine ด้วย ซึ่งการที่จะใช้ บี เอช เอ เนี่ยควรจะใช้ตอนกลางคืนตอนก่อนจะนอน แล้วก็วันเว้นวันหรือ สอง วันเว้นวันอะไรอย่างงี้ครับ ไม่ได้ควรจะใช้เขาทุกวันเพราะว่าหน้าเราจะบาง แต่เรารู้สึกว่า บี เอช เอ ตัวเนี้ยของ COSRX อะมันไม่ได้แสบหน้ามากขนาดนั้นนะ ถึงแม้ว่าช่วงแรก ๆที่ใช้อะจะมีความยิบยิบบนหน้าบ้าง เว้นบริเวณรอบดวงตานะฮะ แล้วก็รอบริมฝีปากไว้ แต่ก็รู้สึกว่าผิวเนียนขึ้น หมายถึงว่าดูแบบมีความเนียนนีละมุนนีมากขึ้น มันจะมีจุดหนึ่งที่เราเคยมีแบบเหมือนสิวดำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ตรงช่วงเนี้ย มันเริ่มออกแล้ว ก็คือดีใจด้วย เขาอยู่ด้วยกันกับเราจนหมดวันนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะต้องเปิดขวดใหม่ละ ขวดใหม่ที่เราอยู่หมดแล้วหยดสุดท้าย แปะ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  คิดว่าสถานการณ์โควิดในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนมันจะดีขึ้นปะ เรามองไม่เห็นเลยอะว่ามันจะดีขึ้นด้วยการจัดการของรัฐบาลณตอนนี้นะ แล้วก็ด้วยแบบด้วยเหตุการณ์ตอนนี้อะมันดูไม่ได้ดีขึ้นเลยอะยอดผู้ป่วยก็ขึ้นมาวันละ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด กำลังคิดว่าเช้าที่จะตื่นมาเนี่ยอาจจะเป็น สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้า ไม่เห็นเลยอะ disclaimer ก่อนว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ไทยแล้วที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะดีขึ้น อเมริกาตอนนี้เริ่มแบบมีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้ว น่ากลัว น่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวัน Please God help us จริงๆอะการลง skincare routine ตอนกลางคืนไม่ควรจะเครียดเลยนะฮะ เพราะว่ามันควรจะเป็น feeling ที่เราจะได้ผ่อนคลายแล้วก็เข้านอนได้สะดวกสะดวกปะเซรั่มหรือแอมพูใดๆนะฮะอีที่บีบทาลงหน้ากันอะอย่าหาทำคือตัวปั๊มตรงนี้ครับ ตัวหลอดอะไม่ควรจะโดนหน้า เพราะไม่งั้นอะมันมันจะโดนแบบพวกเชื้อ แล้วพอทีเนี้ยพอมันเอาเชื้อเข้าไปในเนี่ย That's disgusting you know สารกันเสียในเนี้ย มันไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับหรือเจอเชื้ออะไรที่เราเอาโดนหน้าแล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะไม่ดีหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ทุบครีมนี้ดีมากครับทุกคน นี่คือใช้ทุกวันเช้าเย็นจริง ๆ นะ ปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้มอยส์เจอไรเซอร์บ่อย แต่ตัวนี้คือใช้ได้บ่อยพอสมควรเลย คือดูเป็นเนื้อครีมที่มันดูหนัก แต่ทาจริงอะมันไม่หนักเลยนะ เรา warm บนนิ้วมือก่อนใช่ปะแล้วก็ใช้ แต่พอ finish ที่มันลงไปบนผิวอะครับ มันเหมือนเราทาเซรั่มตัวหนึ่งเลยทุกคน แล้วมันไม่ได้กองหรือทำให้หนักผิวอะไรเมื่อเทียบกับมอยส์เจอไรเซอร์ตัวอื่นๆ หรือพวกที่เป็นเจลมอยส์เจอไรเซอร์พวกนั้นอะก็ยังรู้สึกหนากว่าตัวนี้เลย ถึงแม้ว่าแบรนด์จะส่งมาให้ก็ตาม แต่แบรนด์เขาแค่ส่งมาให้เฉยๆ ไม่ได้แบบว่าต้องให้เราแบบโปรโมทให้เป็นไปได้ก็อยากจะเชียร์เขาอยู่เหมือนกัน เพราะจริง ๆ แล้วเขาก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่กู้ให้ผิวหน้าเราอะในช่วงที่ค่อนข้างแบบโหยอะกลับมาเป็นแบบนี้ได้ ต้องขอบคุณเอบิบจริงๆ จริง ๆ ถ้าตามฮันกึลเขาอ่านว่าอาบิบอาบิบ너무너무 감사해요 จบแล้วไอ้ทำ routine จบแล้วพร้อมนอนแล้วครับมาไปนอนกันดีกว่า ดับไฟ สาม สอง หนึ่ง